เห็ดผึ้งหวานค่ะป้านกให้มาสวัสดีนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาหั่นเห็ดผึ้งหวานจากป้านกนะคะป้านกป้านกเก็บมาฝากเป็นลังเลย เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ตากแห้งนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะ มันจะได้แห้งเร็วๆ ตอนนี้ก็หั่นหั่นไปก่อนนะ เดี๋ยวตากทีเดียวค่ะ ป้านกเก็บมาสดๆร้อนๆเลยนะ เห็ดเดินทางไกลมากนะ สองร้อยกว่าโล นี่อ่อนมากนะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดทั้งลัง แล้วก็เอามาตากเบื้องต้นหน้าเตาผิงก่อนนะ พอเห็ดเขาแห้งจนเอ่อเกือบจะได้ที่นะ ก็คือแห้งในระดับหนึ่ง แล้วก็อาจจะมีการหดตัว เสร็จแล้วเราก็ไปตากต่อในเครื่องอบเห็ดเครื่องตากเห็ดนะคะ ตากแห้งมาได้สองถุงนะคะ เดี๋ยวเราจะชั่งกิโลนะ สามร้อยยี่สิบเจ็ดกรัม แห้งมาสวยมากนะ สามร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วนะ สามร้อยสี่สิบสอง สามร้อยบวกสามร้อยเป็นหกร้อย หกร้อยกรัมกว่าค่ะ